โดนยิงก็โดนเนี่ยโอ้ย ยังไม่ทันจับปืนเลยน
Headshot.
ยังไม่ทันจับปีนเลยโถ
ี่
สุเทพ
Okay, let's go.
เต็มเด็ดมันตก โดนเอ้ยระเบิด โอ้ยจะยิงถังซะหน่อย
เฮ้ย ต้าเห็นได้ไงวะ
เดินมาฮอกกูได้แหละ
เข้ามาในนี้นะ เออ ยิงไอโอมเสร็จเข้ามาในนี้ไอตาแบบจ่อปืนมา
ตาระวัง ไอ้ตารู้ได้ไงวะเนี่ย
ฮะ
รู้ได้ไงวะเนี่ย
เออ ไม่ ไอตาตอนแรกอยู่ด้านล่าง
ไอ้ตาคอมันหมดแล้ววะเนี่ย อาคุณถ่ายไปด้วยแล้วเนี่ยพี่โต
มันบอกโปรมันบอกโปรมันบอกโปร แย่ไง
Bomb has been planted.
ตัดจะวางมือ วางบี น่าจะวางเอ
นั่นแหละโอ้โห ทำไมไม่ยิงอะเบส
วางไหนมั้ง เออตาจะไปช่วยเนี่ย โอ
นี้
ยเชีย่ร์แท็กแรกกูจะเดินขึ้นไปเรียบร้อยเลย
รอ
อยู่ไหนแม่งวะ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนแล้วกันเลยอ่ะ
ไอ้ที่มันน่าจะหลับปืนโอ้โห แพ้ชนะเอ้ย ดุม
Bomb exploded.
แต่ นี่ยิงไม่โดน
Mission fail. Okay, let's go.
มาช้าเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้สมาร์ทดิ เออ
หายวะน่ะไอ้เหี้ยเดินออกลงมา
ยิงแค่เขาเลย
อ้อมนู่นเหรอ อ้อมไปนู่นเหรอ ตายเขาไหมเนี่ย
เบสกลับหลังหัน เอ้ยเอาอะไรเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนกำลังหันน่ะ
Bomb has been planted.
นั่น
วางเบิร์กเร็ว
บอกให้กลับหลังหันเบส
อ่ะ
อยู่ท่า
Bomb defused.
แตกสี่แล้ว
อักลอย
Mission success.
3 ได้ 10หนักเลยเนี่ย
Okay, let's
ไม่ไหวเลย
ขอตาหน้า
เฮ้ย
โอ้โหอะไรอ่ะ
Headshot.
เหมือนวิ่งมาสะดุดล้มเลยอ่ะ โอ้ยเหี่ยวแตกโอ้ไม่เกรียม
เบส ว้า <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มัน
Blue team win.
เจ็ด เฮ้ยจิตตอนนี้76 นาทีแล้ว
เป็นเลดทีมวินให้ดู
เอ๊ะ แม่งทีละศูนย์มาเปิดเล่นด้วยไอ้เหี้ย
มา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 เบสมา
ตาไปหมดไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอาต้า
หาแล้วกู
ไม่เป็นไรเขาใช้ฟาร์มาส
รอบสอง
นนท์
ฮะ
ดูให้กูด้วยนะ
เออเออ